สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งบรรยากาศหลังจากเมื่อวานนี้
ลุยกัน
เก็บขิ้งขนาดเลยค่ะ
ครับ
แล้วแล้วค่ะท่านผู้ชม
แล้วแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
สะอาดตาแล้ว
สะอาดตา ต้อนรับโชคใหญ่จะเข้ามา
แม่น
เนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขของพ่อน้องพีกับพี่สาวหาดใหญ่เนาะ
ครับ
งวดว่างหันนี่พ่อน้องพีกับพี่สาวหาดใหญ่ขันประกบกันเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จะได้9449ค่ะ ได้แค่สองคู่ค่ะท่านผู้ชม
สองคู่เท่านั้น
สองคู่เท่านั้นค่ะ สองคู่ค่ะ
94
94
ครับ
ค่ะ เอาเลขออกแล้วก็คิดได้หมดเนาะค่ะ เลขออกแล้ว ขอบคุณแนวทางสองสำนักเนาะค่ะที่เพิ่นแบ่งปันมาค่ะ
ครับผม
น้ำเชียก็จะประกบให้ FC เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เท่าเดี๋ยวถ่ายสวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนสะอาดแล้วก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
เบิ่งต้นนั่นเอียงก็ไอ้
ต้นแคบ
เจ้าเบิ่งห่มดู
กำลังเป็นโฮมแล้ว
เออกำลังเป็นห่ม ต้นขามนี่สิรอดบ่เนี่ย เพราะว่าปลูกอยู่นี่งามๆ อยู่บ่องข้างกระท่อม บัดเอากระท่อมมาวางกันเลย
ย้ายหม่องเพิ่น
ย้ายหม่องค่ะท่านผู้ชม สบายบ่ สบายบ่ ป่านนี้แป้นเหรอ สบายบ่
ถามไปดิ
ถามแพรรี่ค่ะ ได้กินแน่เด้อ นี่ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
โอ้
ย่านแต่เป็นแมงก่อน
พาพี่น้อง FC เบิ่งฝรั่งได้ปะ
ฝรั่งเตะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อน้องพีแชมป์ตลอดกาลเนาะ
ครับ
หลุดงวดเดียวบ่เฒ่า งวด
งวดเดียว แม่น
งวด 28 เนาะ
ครับ
ค่ะ นอกนั้นก็ยังคงสภาพล่างค่ะท่านผู้ชม โอ้ ค่ะ นี่น้ำเชียสิเอาพ่อน้องพีกับพี่สาวหาดใหญ่มาประกบกันลองเบิ่งค่ะ ช่วงที่เพิ่นเข้าเกาะติดไว้ก่อนค่ะ พ่อน้องพีเพิ่นเป็นบนล่าง แต่ว่าพี่น้องก็เห็นผลงานเพิ่นแล้ว เพิ่นไปตารางค่ะ พี่สาวหาดใหญ่นี่เพิ่นให้แนวทางมา นี่ของเพิ่นนะคะ
ครับ
เพิ่นให้มา แต่บน สังเกตแล้วเพิ่นแล่นลงล่างบ่อยมาก เนาะ
แม่น
เอาโลดค่ะท่านผู้ชมเลขมันบ่หลายคู่บนล่างไปโลดค่ะ ถ้า20คู่บนล่างมันก็บ่ไหวค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่น้ำเชี่ยลองเอาพ่อน้องพี่กับพี่สาวหาดใหญ่มาประกบกันเด้อค่ะงวดนี้ นี่คันงวดว่าหันกันเฮารู้ว่าเลขออกตัวใด <laughs> สิประกบให้ FC อยู่ ค่ะตอนนี้ก็ประกบใส่พอชลบุรีก็เข้าแล้วนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ คือจัง FC เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปแม่เฒ่าเพิ่นว่า ถ้าเลขให้บนถ้าลงล่างเซียนเพิ่นก็ถือว่าสำหรับเซียนเพิ่นก็ถือว่าบ่เข้าก็แม่นอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว คันเลขน้อยคู่ อยู่กับ FC ที่จะพิจารณาเบิ่งว่า ข่อยจะเอาบนกับล่างนำบ่จังซี่นะ เอ๊ะตัวนี้ข่อยคือมักล่างนำแท้เพิ่นคือให้บนเอาไว้จั่งซั้น ข่อยก็สิเอาบนล่างนำค่ะอยู่กับ FC พิจารณาเนาะ
ครับ
ค่ะคันเซียนเพิ่นให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบนก็ถือว่าเซียนเพิ่นเฮ็ดพลาด ค่ะ เอาจังใด FC ก็พิจารณาเอาค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชียกันเป็นบนล่างพุ่นแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพียงเลขประกบคู่ที่จะนำเสนอนี่กับบนล่างด้วยครับผมครับไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ค่ะเอามาเบิ่งงวดใหม่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยปล่อยออกไปแล้วเด้อนี่ค่ะ พี่สาวหมู่บ้านปล่อยออกไป3พ่อน้องพี่ปล่อยแต่ตองงวดพุ่นนะน้ำเชี่ยก็เข้าใจแต่ว่าพ่อน้องพี่ได้2ได้2
ได้หนึ่งเนาะ หนึ่งกับเก้า
บ่ค่อยเข้าใจว่าเพิ่นได้1กับ2ค่ะ FC ว่าบ่แม่นเด้น้ำเชี่ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มันหลายอัน ตัวเลขหลายงานพร้อมค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
พ่อน้องพี่เพิ่นได้1กับ9ค่ะ1กับ9น้ำเชี่ยเลยล่องเอามาประกบใส่พี่สาวหาดใหญ่31ได้31กับ39
จำ
31ก็ออกไปแล้วแต่ว่า39นี่ ปีนี้ออกไปเท่าออกแล้วออกแล้วของอาจารย์ต่อย
ออกแล้วครับ ครับ
ค่ะ
ออกแล้วออกอีกอยู่นี่แหละครับผม
เนี่ย แม่นอยู่แต่ว่าคู่นี้ กับคู่นี้หัวก็ออกทีเดียวนึงที่เท่า
ครับ
79 90
03
03 16เนาะ
ครับ
อันใดอีกเท่า
98
98อีกเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมวนกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะค่ะ ได้ก็บ่แน่นอนเบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแล้วก็พิจารณาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ เบิ่งไปก่อนค่ะ คืนนี้มาเจอกันนะคะท่านผู้ชมเจอกัน นางเอกสองนางเอกสิกลับขึ้นมาแล้ว FC เพิ่นได้เต็มเต็มว่าหันก็คือ06เพิ่นไล่บอกน้ำเสียแล้วก็โทรบอกพร้อม ค่ะมัน สิบ่ได้ให้ FC พลาดโอกาส ค่ะนางเอกโอ้5-6งวดติดพุ่นเนาะเท่าปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะพี่ประกายกับพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ดังอีหลี
ดังมากเลยปีที่แล้วค่ะเพิ่นประกบกัน
<laughs> ดังอีหลี ครับ
ปาดอันนี้จนจะสิ้นปีแล้วท่านได้ว่าที่
จะเป็นช่วงนี้แหละเนาะ
แม่น ค่ะ
ยาวเลย
12เห็นว่าเท่าปีที่แล้ว
ครับ
ปีนี้ก็ยังมี12อีกเอา FC เพิ่นได้06เต็มเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมว่าหันคืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงค่ะท่านผู้ชมได้เห็นเหรอ
สามารถคล้องเก่าครับผม
พี่สาวหาดใหญ่ เพิ่นได้3เนาะ
แม่น
พอน้องพี่ได้
1 กับ 9
เข้าใจแต่ว่า2เนาะเถอะ
มันเป็น1 กับ 2ได้น้ำเชี่ย
เข้าใจแต่1กับ2ค่ะท่านผู้ชม
1 กับ 9
ค่ะ1กับ9ค่ะ
โอ้แต่ได้กินอยู่ดิ
แม่น อันลิ้นจี้ไหมค่ะท่านผู้ชม ลิ้นจี้
เบิ่งถึงความสดใสของใบหนึ่งมีความหวังแล้วพี่น้อง
เนาะโอ้
<laughs> อยู่นี่มีความหวัง
ยเห็นจังสีมีความสุขคือ FC ว่าอีหลี
ครับ มีความหวังได้กินอยู่นี่
ค่ะ เอาเฮาเอานี่มาอ้าง FC กันของเพิ่นก็มีแต่ว่าเฮาก็อยากอ้าง
ดกมากครับผม
อย่าว่าอวดอ้างอีหยังเด้อพี่น้องน้ำเสียก็แซวไป FC เพิ่นผู้เพิ่นมักแซวเฮาก็มีเนาะ
ครับ
ค่ะค้ำๆไปค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดูค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
ดกมาก
ก็มาเสียว่าสิเอากระดาษมาห่อ บักสีดาพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ได้กินแล้ว ไหลเม็ดค่ะแซ่บเนาะเถาะ
แม่น
พูน่ะ จังไดมาอยู่ในไต่อันนี้ตะอ่อนซ่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่เฮียนพี่น้อง FC ก็จะมีหลายคือกัน
กินแล้ว
ค่ะ พุ่นเบิ่งในเถาย่อยยำยางอยู่ ทางข้างทางพุ่นเพิ่นเป็นบักบวบบักโตน บักมี่ขนุนค่ะท่านผู้ชม ในสีชมพู นี่งามคักบานเพอเวอร์อยู่น้ำเสียอยากได้ค่ะเอามาเป็นโฮม ปลูกไว้ค่ะท่านผู้ชม นี่ก็บักมี่ บักม่วงชมพู บักย่อม ค่ะเสียวอีกอยู่จัก3ต้น ต้นกิ้งคูนเห็นบ่เฮาเป็นดอกออกอีกแล้วเห็นบ่เฒ่า
โอ้
ค่ะ ใบย่างนี่ เกิดตลอดโอ้ล้นตลอดค่ะท่านผู้ชมใบย่างเนาะ
หมู่บ้านเคลียร์ไปเลย รถแล้ว
เคี่ยวออกจากนี่ได้ซี่รถติเฒ่า
ครับ
เป็นจังไดแปลนแล้วสบายบ่ ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคืนนี้เจอกันสองสำนักคือกัน เนาะ
ครับ
สองสำนัก ค่ะ งวดว่าหัน FC เพิ่นได้นำ สองสำนักนี่คือ06ค่ะคืนนี้เจอกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขน้อยคู่ก็ติดไว้เด้อค่ะก็ติดไว้พอนนทบุรีก็รอก่อนเด้อค่ะ ให้เพิ่นคิดคักๆเกินค่ะ ให้เพิ่นคิดคักๆค่ะอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ว่า อีกจัก2 มื้อ เพิ่นสิมาปล่อยให้น้ำเชี่ยไล่ไปเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้น อัน ลุกขึ้นได้แล้ว
ครับ
ค่ะดีขึ้นจักหน้อยแล้วพี่ประกายก็ดีขึ้นจักหน้อยแล้วเด้อค่ะเพิ่นว่า ค่ะ ไข้แน่แล้วกินน้ำร้อนค่ะท่านผู้ชม โอ้ยจักเป็นหยังเนาะเดี๋ยวนี้เนาะไข้ค่ะ
เมื่อวานก็เกือบ
อาจารย์ต้อยฮะ
เมื่อวานก็เกือบเพื่อกันน้ำเสียน
อันเฮาเสียหญ้าเนาะ
ไม่หัน
ตากแดดค่ะ
ครับ เก็บขี้มันละพี่น้อง
อุ้ยยอดออกเบิ่งเนี่ยน้ำเสียหักออกค่ะท่านผู้ชมร้านเพิ่นว่าให้หักออกก็เลยหักบัดนี้ยอดเพิ่นเลยปง
นี่
งามแล้วเถาะ
ครับ
บัดนี้จะได้หดดิบัด มักเงาะกำลังงามค่ะท่านผู้ชมพุ่น
งามเหมือนตัวนินจีเลย
อันนี้เฒ่ามันลิ้นจี้นี่ต้องได้หักเลยนี่
เดี๋ยว
บ่น้ำเจ้าอย่าไปเฮ็ดข่อยหักแล้ว
ฝนมากัน
ค่ะท่านผู้ชม
เปลี่ยนหลักสะอาดตา
โอ้ยคันมันสกปรก มันหนหวยเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อาจารย์ต่อยเพิ่นว่าอีก2 วันน้ำเชี่ยเลยว่าอีก2 วันมื้อนี้ก็วันที่6เนาะ7 8ได้บ่อาจารย์ FC ท่า <laughs> น้ำเชี่ยก็อยากได้ค่ะอ๋อรอเพิ่นก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าคืนนี้ก่อนนอนเช่นเคยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ